กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ONEFAHSAI กับเกม LineRangers นะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับผมซึ่งผมก็จะมาแจกแต้มอีกเช่นเคยนะครับแต่มีข้อหนึ่งครับผมที่ผมจะพูดให้คุณผู้ชมได้ฟังก็คือ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะครับเนื่องจากว่าผมโดนแม่ยึดโทรศัพท์นะครับผมเนื่องจากเหตุผลบางประการนะครับก็เลยแบบว่าไม่ได้ทำคลิปให้ได้ดูกันเลยนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันจันทร์แล้วนะครับผมก็เป็นวันแจกแต้มของผมนะซึ่งก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับหลังจากที่ผมไม่ได้เล่นเกมนี้มาเลยนะครับน่าจะประมาณวันศุกร์เช้านะครับผมที่ผมโดนแม่ยึดโทรศัพท์ไปนะแล้วผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับมาดูกันครับผมว่าผมตกไปอยู่ที่เท่าไหร่นะผมตกมาน่าจะอยู่ที่ประมาณทองนะครับผมเพราะว่าผมได้อยู่เพชรอยู่รูบี้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเท่านั้นนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยผมจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแต่งานนี้ลงไปหนึ่งร้อยหกสิบนะครับผมก็ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับแต่อันนี้นะครับผมการแจกแต้มผมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการที่ผมจะมาแจกแต้มนะครับอันนี้บอกไว้เลยเพราะสุดท้ายแล้วนะครับก็คือไม่ว่าผมจะอยู่อันดับไหนมันก็ไม่ได้สำคัญเท่าที่ว่าผมเล่นเองนะครับผมสุดท้ายยังไงนะครับผมก็ยังมาแจกแต้มเหมือนเดิมนั่นเองครับผมอันนี้คุณคุณ R นะครับ U L สี่สิบ U เลเวลสี่สิบแปดนะครับผมก็เป็นท่านแรกนะครับที่ผมจะมาแจกแต้มก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะรอดหรือเปล่านะสำหรับท่านนี้นะครับผมคือจะบอกว่าป้อมผมจะแตกก่อนหรือป้อมเขาจะแตกก่อนนะครับผมอันนี้แค่เปรียบเปรียบเทียบเฉยๆนะไม่ได้แปลว่าผมจะไปตีป้อมให้แตกนะครับผมแค่เปรียบเทียบเฉยๆว่าเขาจะแพ้หรือผมจะแพ้ก่อนนะครับคือถ้าเขาแพ้ผมก็หนีออกทันทีนะครับผมอ่าไปที่ทีมหนึ่งเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการโกงนะครับผมอ่าขออนุญาตนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า <coughs> ผมอยากจะขอลองตัวนิดนึงนะครับก็คือเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนตัวไหนออกดีหนาอืมงั้นเอางี้แล้วกันครับเอาเป็นตัวนี้เข้ามาตรงนี้แทนแล้วก็เป็นเหมือนเดิมครับส่วนจระเข้ผมไม่ใส่นั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นการง่ายต่อการเล่นนะครับผมแล้วก็จะได้ดูลองดูตัวใหม่ไปด้วยว่า <coughs> ไปรอดหรือเปล่านะครับอ่ะไปกันเลยนะครับผมก็ใส่กันเลยนะครับก็แค่อยากรู้เฉยๆนะครับผมว่าถ้าสมมติเกิดว่าเล่นแบบนี้นะครับก็จะมีโอกาสชนะหรือเปล่านะ เพราะว่าของผมตัวเป็นแค่ตัวอันต้าเท่านั้นนะครับและอีกอย่างก็คือผมจะไม่ใช้ไอเทมแต่อย่างใดนะครับผม อ่าก็คือตอนนี้ผมเสียเปรียบค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเนื่องจากว่าโดนพัดด้วยแล้วก็มีตัวของ เจมมาด้วยนะครับผมเมื่อกี้ถ้าผมดูไม่ผิดนะครับ เมื่อกี้เห็นเหมือนแวบๆว่าเป็นเจมนะครับผม แล้วก็มีตัวริวด้วยนะครับซึ่งเป็นตัวที่สามารถทำให้ผมอะป้อมแตกได้ง่ายๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมตัว ของคุณอานะครับก็คือเป็นตัวสายเวทค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มาแพ้ทางตัวของไซเอบะเรียวนั่นเองนะครับผม อ่ะอันนี้ผมปล่อยแล้วนะผมปล่อยหนีแล้วนะครับ อันนี้คือสไตล์การเล่นของผมนะครับผมก็คือการแจกแต้มแบบมีสไตล์นะครับสไตล์วงเล็บกวนตีนนะครับผม ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีเมื่อครู่มีการแจ้งเตือนนะผมอันนี้คือแจ้งเตือนแบบปกติทั่วๆไปนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสกันนะครับผม ไปหาท่านที่สองกันเลยนะครับ คุณหนุ่ม น้อยอะไรสักอย่างครับผมก็เดี๋ยวผมเข้าไปอ่านข้างในแล้วกันนะครับ เพราะว่าโดยมากครับผมถ้ามีไม้โทหรือไม้เอกนะครับผมก็จะเป็นดอกจันหมดเลยนะเดี๋ยวผมไปดูกันข้างในแทนแล้วกันนะครับ เลเวลอยู่ที่ ยู เก้าสิบเอ็ด นะครับผม จะชื่อคุณหนอนน้อยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม ก็ไปแจกแต้มพร้อมกันเลยนะครับอ่า อันนี้คุณชื่อหนุ่มน้อย หนุ่มน้อยมนนะครับผม ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมว่าผมไปตีในแบบไหนนะครับบอกได้เลยว่าทีมนี้ยังไงก็ชนะผมแน่นอนครับเพราะว่ามีตัวเทพหลายตัวมากเลย จากเท่าที่เห็นนะครับผมก็คือมีตัว คิริวนะครับที่เป็นตัวนำทีมแล้วก็มีตัว คิง มีอีกหลายตัวนะผมที่ผมมองไม่ทันนะครับ ขอเนี้ยขอดูของทีมแรกก่อนแล้วกันนะครับผม ทีมแรกนะครับที่แพ้ผมไปเพราะว่าเกียร์ฟรีค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ามีแค่นี้นะครับผมที่ให้ดูนะ ทีมที่สองครับเกียร์ก็ธรรมดาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ตัวที่เล่นเนี่ยครับผมโหดนะมีทั้งไทกะมีทั้งตัวของ เอลิสนะครับผมที่เป็นตัว max แล้วนะแล้วก็มีตัวของคิริวนะครับ คิง มีตัวของพระเอกด้วยนะครับแล้วก็มีตัวตัวดันทีมที่โหดร้ายมากๆก็คือตัวของโคนี่สล็อตนะครับผมดูยังไงก็ชนะผมชัวร์นะครับ คือถ้าแพ้ผมเนี่ย ก็แปลว่าต้องไปหาทีมที่ดีกว่านี้นะครับผมแต่ว่าจากเท่าที่ดูนะครับก็คือแค่ไทกะก็โหดแล้วครับ เอลิสตัวที่สอง คิริวตัวที่สามใครบอกคิริวกระจอกเนี่ยไปคิดใหม่ได้เลยนะครับเพราะว่าผมก็แพ้มาหลายรอบแล้วนะกับคิริว ก็ผ่านไปแล้วนะครับผม อันนี้น่าจะชื่อหนุ่มน้อยหน้ามนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ผ่านไปแล้วนะครับผมสองท่านนะครับ ท่านที่สามต่อเลยนะครับ ชื่อเขาเอง แอล ไอ ยู อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมว่าชื่ออะไรนะครับ แต่ว่าขอพูดสั้นๆง่ายๆผมว่าเขาเองลูนะครับผม ลูหรือลิวหลิวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม แอล สิบแปด นะครับ ไปทำการแจกแต้มกันเลยนะครับผม อนาคตข้างหน้านะครับ ผมก็จะทำตัวของ เอลิสนะครับผมให้เป็นตัวแม็กนั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมนั่นเองนะครับผมในด้านของกบนะครับ ตอนนี้โดนจระเข้อัดค่อนข้างหนักนะครับผมทำให้กระเด็นถอยหลังอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็โดนตัดแร่แล้วก็ <coughs> โดน stun นะครับผม stun cooldown นะครับ ก็โดนอยู่เรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องซีเรียสไปนะครับ ก็บอกไว้เลยนะครับผมว่าถ้าสมมุติเกิดว่าตัวของผม max เมื่อไหร่นะครับผมโดยเฉพาะเอลิสนะ ทางฝั่งตรงข้ามจะมีปัญหามากกว่าเดิมครับ เพราะว่าตอนนี้ของผมเนี่ย ผมใส่ เข็มขัด น้ำตาเกียรติยศให้เขานะครับ เขาก็จะมีการหลบหลีก critical ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะทำให้แพ้ยากขึ้นนั่นเองนะครับผม ส่วนการต้านทีมของผมนะครับ ก็จะมีตัวของเจสสิก้านะครับ คอยดันทีมเอาไว้เพื่อให้ศัตรูเข้ามาข้างในค่อนข้างยากนะครับ <coughs> ตอนนี้โดนตัดแร่ค่อนข้างบ่อยนะครับผม อันนี้ก็ยืดการตายของทีมผมไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามีทั้งเพิ่มแร่ มีทั้ง stun cooldown นะครับ แล้วก็มีตัด แล้วก็มีเพิ่มแร่ตัดแร่นะผมค่อนข้างที่จะเยอะนะ ผมก็เรียกได้ว่า มาแจกเหมือนแจกแต้มฟรีๆนั่นแหละครับผม ก็คือเอาฮาๆไปนะครับ อันนี้ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าไม่ได้มีผลต่อการแจกแต้มแต่อย่างใดนะ การแจกแต้มก็คือผมทำเหมือนเป็นประเพณีไปแล้วนะครับ ก็คือทุกๆวันจันทร์นะครับ คุณฮารุนะครับ ยู ห้าสิบห้า เรียกสั้นๆเลยแล้วกันครับผม ยู ห้าสิบห้า นะครับ ก็ไปต่อกันเลยนะครับ สำหรับทีมนี้มี stun cooldown สองตัวนะครับ แล้วก็มีตัดแร่อีกประมาณ หก ตัวนะครับผม มีตัวที่ stun นะครับผม ก็คือมีเจมนะครับ มีเจสสิก้า มี <coughs> ดุริยางนะครับ บาวโยมิ พูดง่ายๆครับผมคือเยอะมากนะครับ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับผม หก ตัวแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม ไปแจกแต้มอยู่แล้วนะครับ ไม่ซีเรียส ถ้ามัวแต่มัวแต่คิดนะครับผมว่าทีมนี้มีตัว นั้นตัวนี้เยอะแยะนะผม ผมก็คงไม่ได้มาแจกแต้มนะครับ การแจกแต้มนี่คือการที่ไม่เว้นนะครับ ว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งนะผม คือแจกได้หมดนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปครับผมว่าทีมผมจะชนะหรือเปล่านะครับ <coughs> ถ้าผมเห็นทีว่าผมจะชนะปุ๊บเนี่ยผมจะรีบหนีเลยทันทีเลยนะครับ อ๋อ พอใช้พายุก็ถ่วงเวลาไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม ทีมนี้นะครับก็ไม่ค่อยออกตัวมาเท่าไหร่นะครับผม ก็จะเน้นอยู่ระยะห่างไกลๆนะครับ แล้วก็ค่อยมาโจมตีในระยะใกล้ที่หลังนะครับผม แต่ดูจากทีมของผมนะครับ ก็ถ้าเลียวติด skill ค่อนข้างบ่อยนะครับผม ก็ทีมข้างหลังก็จะค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะครับ ต่อให้ออกมาเยอะแค่ไหนก็หายนะครับ <coughs> อ่ะ ออกมาที ห้าหก ตัวได้เลยนะครับผม skill ของเลียวไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้เห็นลูกปืนอยู่บนหัวนะครับผม ก็คือตอนนี้แร่ของผมค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ก็คือเต็มตลอดแล้วนะครับผม แต่เพียงแค่ตัว Ranger ออกไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับผมว่าผมจะตายที่เวลาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ คุณฮารุนะครับผมออกตัวมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ดูแล้วก็สนุกดีนะครับผม การแจกแต้มมันมีทั้งความสนุกและความเครียดในเวลาเดียวกันนะครับผม เครียดในที่นี้คือจะแพ้ก็ไม่แพ้เร็วนะครับผม ก็คือผมก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูด้วยความสนุกดี แต่คือถ้าแพ้ก็อยากให้แพ้เร็วๆนะครับผม แต่ว่าถ้าต้านได้อยู่ก็คือให้ต้านได้นานๆนะครับ คุณ โลเลตนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม แอล สามสิบหก นะครับ ทีมนี้ไม่ต้องห่วงครับผมจบเร็วแน่นอนครับ เนื่องจากว่าสายบินมาบินมาแล้วแต่ไกลเลยนะครับผม ตบครั้งละแปดนะครับ ก็ สิบครั้งก็แปดสิบแล้วนะครับผม ทีมของผมก็วิ่งไวมากเหมือนกันนะครับ อ่า ผ่านไปแล้วนะครับผม สำหรับห้าท่านเลยนะครับ อ่า ผ่านไปแล้วห้าท่านนะครับ มาดูของคุณฮารุหน่อยนะครับผม เกียร์เจ็ดดาวมีไม่เยอะนะครับ แต่ว่าตัวสำคัญของทีมค่อนข้างมีเยอะอยู่นะครับผม แล้วก็คุณโรเลตนะครับ คุณโรเลตเกียร์ไม่ค่อยเทพเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัวตัว Ranger เนี่ย โดรอนโจเนี่ยครับผม เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าใครบอกว่าคิริวดีกว่า อันนี้คุณคิดผิดนะครับ เพราะว่าตัวคิริวกับตัวของ อ่า ตัวโดรอนโจนะครับผม สามารถใช้ร่วมงานกันได้นะครับ ก็ความโหดจะคูณสองเท่าขึ้นไปถึงสามเท่าเลยนะครับ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นตัวยืนพื้นได้เลยนะครับ ดีกว่าดุริยางค์ทั้งหมดสามเท่านะครับ เนื่องจากว่าเป็นธาตุไฟสามารถที่จะทำให้ธาตุไม้กระเด็นไปได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม <coughs> ท่านแรกคุณอานะครับ ท่านที่สองคุณหนุ่มน้อยหน้ามนนะครับ ท่านที่สามคุณเขาเอง น่าจะอ่านว่าชื่อคุณหลิวนะครับ ท่านที่สี่ก็คือคุณฮารุ ท่านที่ห้าคือคุณโรเลตนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปการแจกแต้มของผมนะครับ ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะพยายามอัปเดตคลิปให้ได้บ่อยๆที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ วงเล็บนะครับผมว่าถ้าผมไม่โดนลิฟต์โทรศัพท์ไปก่อนนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็คือวันต่อวันนะครับผม คือวันเสาร์อาจจะยกเว้นหนึ่งวันนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเกิดว่าผมทำวันเสาร์ไปเนี่ย ผมอาจจะไม่สามารถที่จะ ตี guild raid ได้นั่นเองนะครับ เอาไม่ใช่ guild raid ครับผมต้องเรียกว่า เรียกว่า พี วี พี แล้วกันนะครับผม จะเรียกว่าจะเรียกอย่างนี้จะถูกกว่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วพบใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่จ้า